สุริยคราสคนที่เกิดในสองราศีต่อไปนี้ดวงชะตาแรง
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดเรื่องสุริยคราสนะครับ ก็คือสุริยคราสเนี่ยจริงๆก็เป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ มีความสัมพันธ์กับหลักความเชื่อของคนไทยมาอย่างช้านานนะครับ ตามหลักของโหราศาสตร์นะครับ ซึ่งสุริยคราสเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งผลที่ ให้ดวงชะตาแต่ละราศีเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ก็มีสองราศีนะครับที่จะได้รับผลกระทบของสุริยคราสเต็มๆเลย นะครับ ซึ่งสองราศีนี้เนี่ยผมขอบอกนิดนึงว่าดวงค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งในความแรงของดวงชะตาเนี่ยมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายนะครับสองราศีมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากราศีที่หนึ่งนะครับ คือคนที่เกิดในราศีเมษ คนที่เกิดราศีเมษเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าพระราหูเนี่ยทับลักษณ์เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ ซึ่งคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยเรื่องที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพการเดินทางนะครับ แล้วก็ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยคนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีนิดนึงนะ บางครั้งเนี่ยคนเกิดราศีเมษเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปหาเรื่องใครหรอกนะครับ แต่บางทีเนี่ยเรื่องมันมาหาเราเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คนเกิดราศีเมษเนี่ยต้องมีสติให้เยอะๆนะครับทำอะไรเนี่ยต้องรอบคอบนิดนึง เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอ เรื่องนะครับจากคนที่ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ในความไม่ดีก็ยังมีความดีอยู่นะครับ เพราะว่าพระราหูเนี่ย สำหรับคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยมาจากภพลาภะนะครับ ลาภะแปลว่าโชคลาภ นะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยก็มาจากภพปุตตะนะครับ ปุตตะคือการทำอะไรใหม่ๆ มาทับลัคนาตัวคุณเองนะครับ ส่งผลให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับ มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้นนะ ก็เรียกว่าได้อย่างเสียยากนะครับ ต่อมาอีกราศีหนึ่งนะครับ ก็คือคนที่เกิดในราศีตุล อ่ะคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยก็พระราหูเล็งลักนะ ก็ตามหลักโหราศาสตร์นะครับ พระราหูเล็งลักเนี่ยเขาเรียกว่าพินทุบาท นะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ก็คือให้ระมัดระวังตัว นะ ก็เล็งเนี่ยจริงๆเบากว่าทับนะครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังตัวอยู่ดีนะครับ ก็เวลาจะทำอะไรช่วงนี้เนี่ยก็ต้องมีสตินิดนึงนะ เรื่องการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังสุขภาพเนี่ยก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ พยายามอย่าไปกินอาหารแสลงอะไรนะครับ เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ บางครั้งเรื่องมาหาเราเองเราไม่ได้ไปหาเรื่องใครหรอกนะครับ เชื่อว่าคนเกิดราศีตุลส่วนใหญ่ไม่ใช่สายบู๊สักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ดูจากดาวประจำตัวก็รู้ว่าคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่สายบู๊อยู่แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยก็ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกันนะครับ แต่คนเกิดราศีตุลเนี่ย พระอาทิตย์ตอนนี้ก็เล็งลัคนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยจริงๆเนี่ยมาจากภพลาภะนะของคนที่เกิดราศี ตุลนะครับ ส่วนพระราหูเนี่ยก็มาจากภพปุตตะ เล็งลักเนี่ยก็ถือว่ามีผลเหมือนกันนะครับ ส่งผลให้คนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำให้ดีๆนิดนึงนะครับ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยเรื่องดราม่าก็จะเกิดขึ้นง่าย ทัวร์จะลงง่ายนิดนึงนะ ช่วงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีเมษกับราศีตุลต้องระมัดระวังตัวนะครับ ก็วิธีการ แก้ดวงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ผมจะแนะนำคาถาสั้นๆ ไม่ต้องสวดยาวนะครับ บางคนอาจจะทำงานหนักมาอยู่แล้ว ก็คาถาสั้นๆนะครับ ให้ท่องนะโมสามจบ จากนั้นเนี่ยให้ท่องคาถาคะ พุทธ ปัน ทู ธรรม วะ คะ แค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ